สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับฝูงสัตว์ของเรามานอนทำอะไรกันครับแม่ มีอะไรบ้างครับ วัว หมา หมาลับเบิล โอ้ หมา Pikachu ตัวนี้ครับ โอ้ ร้องกันระงมเลยร้องกันระงมเลยเอาไปก่อนไปก่อนไปก่อน มีอะไรอีกครับหมาแดงหมาแดงตัวนี้ครับ แหมมีตุ๊กตาหิมะโอลาฟโอลาฟ อ้าวมี หมู อ้าวมีลิง มีลิงมีลิงมีลิง อ้าวซุปเปอร์ฮีโร่ครับซุปเปอร์ฮีโร่เราครับ มีหมาเหลืองหมาเหลือง หมาลับเบิลหมาลับเบิลอ้าวนี่ครับ ซุปเปอร์ฮีโร่แล้วครับอ้าวแปลงร่างมาแล้วอ้าว เราจะมาลุกขึ้นมาเดินกันนะครับอ้าวเดินวิ่งกัน วิ่งกัน เต้นหน่อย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  อ้าวโอ้โหลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเต้นหน่อยเด้อ อ้าวแน่ แน่ Pikachu Pikachu อ้าวลับเบิลมาลับเบิลแน่ อ้าว เอาวิ่งโชว์กันหน่อยวิ่งโชว์กันหน่อยครับ อ้าวแน่ อ้าวโอ้โห อ๋อ อ๋อ นอนแล้วนอนแล้ว เอา เอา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  เอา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 หมา Pikachu ชักแล้วครับหมา Pikachu เอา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 โชว์หน่อย เอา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  อ๋ออ๋อนะเอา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 เจ้าโอลาฟหน่อยแล้วเอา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  เอาเอานอนหงายไปแล้วครับนี่ แน่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย